มาเล่น
ครับ
ไม่ได้ค่ะมันเป็น โค้งนี้
ผมพี่เนท
มันเป็นโค้งแบบใช่ค่ะมันเป็น
พี่เนทอายุเยอะกว่าผมนะ
ไปเลย
กองอยู่ที่ตีผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ
แนะนำตัวกันก่อนแนะนำตัวกันก่อน
ครับผมสวัสดีครับเนสเซียภพครับผม
ครับผมสวัสดีครับเจเจรัชพลครับ
ครับคิมพงศธรครับ สวัสดีครับลาเต้ครับ
จากซีรีส์เรื่อง
พบเธอครับ
พบ
พีเรียดเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่
แรกของดูมันดีเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ความยักษ์ความใหญ่ยังไงบ้างคุณเนส
ก็จริงๆความยักษ์ความใหญ่ยังไงก็ <laughs> ต้องบอกว่าก็ รอมานานแล้วแหละครับผมแต่ก็คือทางผู้ใหญ่บอกเลยว่าฝากบอกด้วยว่าได้ดูปีนี้แน่นอนครับผมแต่ว่าปีนี้เมื่อไหร่ก็ปีนี้แหละครับผม
อ่า <laughs>
ใช่ใช่แต่ต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่ก็คือเหมือนกับจะส่งพวกเราสี่คนเนี่ยครับผมไปเหมือนกับไปเรียนเรื่องการพูดด้วยแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยครับผมเหมือนกับ prepare ก่อนที่จะถ่ายทำจริงครับผมแล้วก็เห็นผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะเปิดกล้องประมาณกลางกลางปีนี้ครับผมใช่ครับ
มีเห็นบทหรือยังคะได้อ่านบทได้รู้ถึงตัวละครหรือยัง
จริงๆยังครับบทน่าจะกำลังทำอยู่ครับผม
โอเคค่ะ ไงเจเจตื่นเต้นไหมลูก
พร้อมแค่ไหนครับพร้อม
อะไรครับผมรู้สึกเต้นตื่นแล้วกันครับ
ตื่นเต้นไหม โอเค
ถ้าตื่นเต้น
เขาอยากจะเล่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นผมว่า ทุกคนเดี๋ยวมันจะซ้ำ
อ๋อ
ผมอยากฉีกนิดนึงครับก็เอาจริงก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่ามันก็แบบโหเมื่อกี้เอาจริงๆมันเป็นการดู teaser ครั้งแรกพร้อมๆกับทุกคนเลยครับคือเรายืนดูอยู่ตรงข้างล่างก็มุมมองก็จมูกเบี้ยวๆหน่อยเนาะเพราะว่าภาพมันมืดๆแต่ว่าแบบ
ใช่
เมื่อกี้คือมีคนหลั่งน้ำตากันเยอะมากๆนะครับผมใช่
ก็คือ
แล้วเราหลับไหมคะลูก
ก็คือผมเองเนี่ยแหละครับแล้วก็พี่คิมด้วย
ไม่ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สองคนนี้เขาบอกไงว่าเฮ้ยพี่เนทอยากร้องไห้นะอยากร้องไห้นะสรุปว่าสองคนนี้เป็นคนที่แบบน้ำตาซึมเอง
ใช่ครับผม
ทำไมคะเรื่องราวมันน่า สงสารเหรอคะลูก
จริงๆแล้วผม
พี่เนทครับ
มันใช้คำว่าซาบซึ้งดีกว่าครับผมรู้สึกว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดที่มี pilot ตัวนี้ได้ครับมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆครับผมรู้สึกว่า เราต้องเจอไม่ลองครับไม่ลองเราจะเจอ หลายอย่างจริงเจออุปสรรคเจอความกดดันเจอ สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอ ความยากในการทำงานบางอย่าง nature อะไรหลายๆอย่างที่เราต้องปรับแต่ว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นหลายๆอย่างที่ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ ท้าทายมากๆหรือ รวมถึงหลายๆอย่างแหละเราก็ เป็นคนที่ กดดันตัวเองง่ายด้วยหรือว่าเครียดง่ายด้วยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางทีเนี่ย มันยากมากๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมาตลอดคือก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆพี่เน็ตที่แบบไม่ว่าทุกครั้งที่ผมจะเกิดปัญหาอะไรหรือว่าผมจะเศร้าแค่ไหนจากการที่จะเลือกยืนตรงนี้ พี่เนทก็จะคอยจับมือผมแล้วก็ คอยแบบให้กำลังใจอยู่จริงๆไม่ว่าทั้งต่อ หน้าหรือลับหลังใครๆก็ตามแล้ว ใช่ใช่เพราะว่าเขาก็จะเป็นคนที่รับฟังผมแล้วก็ เขารู้จังหวะที่แบบรู้ว่าจังหวะนี้ไม่ควรที่จะกดดันผมเพิ่มแต่ว่าตอนหลังถ้าผมอะไรต้องปรับเปลี่ยนอะไรเขาก็จะมาบอกทีหลังเป็นคนที่ใจเย็นกับผมมากๆก็ต้องขอบคุณพี่เนทมากๆครับผมครับ
ในตอนนั้นมันมีแบบท้อไหมว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ท้อครับเพราะว่า เอาจริงๆผมก็รับมือไม่ทันนิดนึงหมายถึงมีเรื่องบางอย่างที่แบบว่าเราเป็นมัน culture shock แล้วกันครับแต่ว่า เรารู้สึกว่า เฮ้ยแต่ว่าเรามองไปอ่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่ๆหรือทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจเราอ่ะเยอะกว่านั้น มากๆแบบว่าทุกคนแบบ ให้กำลังใจผมจริงๆทุกคนให้ความรักกับผมโดยที่แบบ แค่ผมเลือกมายืนตรงนี้เขาก็รู้สึกอบเขาเรียกว่ากางแขนที่จะปกป้องผมแล้วก็ให้ความรักกับผมมากๆนั่นเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกท้อทีไรอะผม ก็กลับไปดูพลังบวกแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเรา จะไม่อยากทำให้พี่ๆผิดหวังเท่ากับ ให้สมกับความรักที่เขาให้มาให้กับเราครับผม
ใช่แต่นี้ต้องบอกว่าคือพอทุกคนได้ดู pilot อะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นความสามารถของเจเจเพราะว่านี่รู้สึกว่า
ใช่
ต้องขอบคุณเจเจเหมือนกันที่แบกพี่
โอ้ยไม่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 เลยครับผม
<laughs> เราเล่นไม่เพราะว่าด้วยความที่แบบคือเจเจมาทำให้เหมือนกับแบบตลกขึ้นเยอะ
ใช่ ครับ
มีสีสัน
ใช่มีสีสัน
เอาไป
<laughs> อ๋อเหรอใช้คำผิดเหรอมีสีสันขึ้นเยอะใช่
มีชีวิตชีวา
แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่น้องเต้หรือพี่คิมหรือเจเจหรือเนทอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่ามันคงไม่ออกมาเป็นแบบ pilot ที่ทุกคนได้เห็น
ใช่
ใช่ครับผม
เก่งมากค่ะ
เต้ ขอบคุณครับ
พี่คิมก่อนพี่คิม
เยี่ยม อ่ะคิมเพราะว่าคิมเองก็เสียน้ำตาเหมือนกัน
ก็จริงๆคือตอนแรกที่พอรู้ว่าเราได้เล่นเรื่องนี้ครับก็กดดันตัวเองนิดนึงเพราะว่ามันดูแล้วมันยากสำหรับเราเพราะเป็นเรื่องแรกด้วยไงครับแล้วก็กลัวว่าความสามารถเราจะไม่ถึงแล้วแบบว่าคนที่เขารอดูเขาจะผิดหวังหรือเปล่าอะไรครับแบกอะไรอย่างเยอะมากแล้วก็ ดีครับที่ว่ามีพวกเราสี่คนอย่างเงี้ยพอเหมือนกับเป็นอะไรที่ลงตัวเนาะพอแบบเราได้ ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็ช่วยกันแบบ เพิ่มพลังบวกให้กันครับช่วยกันซ้อมช่วยกันฝึกช่วยกันให้กำลังใจกันก็เลยแบบจนมาถึงไพลอตตัวนี้จนแบบสำเร็จมาได้ครับผม
ลาเต้ให้กำลังใจเขายังไงคะว่าแบบนอกเวลาที่มัน
อ่าเต้อะ
ก็
ดาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เคยมีประสบการณ์มานิดนึงก็
นี่
โชว์เลย
เออ
ผมก็มีประสบการณ์นิดนึงผมก็แนะนำเขาได้หน่อยแต่ว่า
อ่ะ
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น <laughs> ก็พอให้เขาแบบ รู้สึกดีขึ้นบ้าง
แต่ทุกครั้งที่แบบว่าเวลาเขาเห็นคิมร้องไห้อย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่เข้ามาปลอบตลอดแบบ ด้วยคำพูดที่แบบว่าทำให้เรายิ้มได้อ่ะไหนร้องทำไม
คือ
อ่าร้องทำไม
ไหนทำให้ดูหน่อยสิ
ร้องทำไมโตแล้ว
เออ
ก็จะอย่างนี้เหรอ
เออก็คือ support
ก็มีเสียงแมวนิดนึง
เสียงปกติ
อ่า
บ้านนู้นน่ะ
ครับ
บ้านน้อง
เออ
ยังไงนะครับ
แล้วเวลาน้องร้องเออ
กำลังใจกันยังไง
เพราะว่า คุณเป็นแนวแบบกราฟิกปกป้องตลอดการ
เอาจริงๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้บ่นครับเหมือนกับด้วยความที่แบบเราแบบแนะนำเขาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเจแบบทำอย่างนี้ดีไหมแนะนำอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นสายแบบขี้บ่นมากกว่าใช่เหมือนกับเราก็อยากให้น้องเหมือนกับเออไปในทางที่ดีอย่างเงี้ยครับผม
ใช่แต่
อ่ะพี่เอกก็มีของใช่ไหม
ใช่แต่ผมมีคูปองห้ามบ่นแหละครับผม
อ๋อ
อ๋อ
อ่าคูปอง
ทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ไม่อ๋อเล่าเองดีกว่าครับ
ได้เลยไหม
อ๋อไม่คือตอนนั้นวัน พบเธอไงอ่ะ
แต่มันน่ารักมาก
ขอสั้นๆแล้วกันนะครับผมมันจะเป็นเหมือนกับวันวาเลนไทน์ครับผมให้เหมือนกับคูปองน้องว่าแบบเออห้ามแบบพี่จะหยุดบ่นนะถ้าน้องใช้กับพี่อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเออถ้าเจเจทำอะไรผิดพี่จะให้อภัย
อ่
แต่นี่น่ารัก
ใช่
า
มากอันนี้
โอ้ยมีหลายอย่างเลยครับผม
มี คูปองใช้ได้กี่ครั้ง
ใช่อุ้ยมีหลายหลายประเภทแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋ออย่างละหนึ่งครั้ง
ครั้งเดียวพอครับ
คูปองขอโทษน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าผมไม่เคยผิดนะครับผม
อ่าเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
พี่แทงเขาจะยอมแพ้ตรงนี้เลยเหรอ
ฮะเดี๋ยวก็รู้ว่ากัน
อ่า
เขาก็มีผิดเหมือนกันแต่ว่าเข้าใจเข้าใจแต่ว่าขอวนมาพบเธอได้เลยครับขอวนมาพบเธอหน่อย
อ่า <laughs>
คือจะบอกว่าคือผมอะขอพูดถึงน้องเต้หน่อยเพราะจริงๆอะคือจากที่ผมกับเต้ได้ร่วมกันมาสองเวอร์ชันแล้วก็รู้สึกว่าเวอร์ชันเนี้ยเต้มีความที่จะแบบเหมือนกับทำการบ้านกับตรงนี้เยอะมากก็ผมเห็นถึงความตั้งใจของน้องมาตลอดแล้วผมก็พูดกับน้องตลอดว่าเหมือนกับเออเราอะจะทำไปด้วยกันนะแบบพี่รู้แหละว่าเหมือนกับเต้แบบเออแบบอาจจะแบบเหนื่อยหรือท้ออย่างเงี้ยแต่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออสุดท้ายแล้ว เราเริ่มตรงนี้ด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยใช่จะบอกว่าน้องเก่งมากครับผม
ใช่ครับผม
แปลว่าสี่แปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาสี่คนนี้ก็คือเจอมาแบบหนักเหมือนกัน
คนละรูปแบบ
คนละรูปแบบดีกว่าครับผม
ใช่ครับคนละรูปแบบ
ใช่
ใช่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนะ พูดยาวทั้งหมด มีตบมือชนะ
ไม่แต่ว่า มันก็ต้องมีคำที่แบบสี่คนคอยอัพตัวเองใช่ไหมว่าแบบ
ใช่
ใช่
จะผ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นี่
แต่
ช่วย support
มีไหม
จริงๆพวกเรา
คือ พี่คิมเนี่ย
พวกเราอ่ะคุยกันตลอดครับว่าแบบเออพวกเราอ่ะเวลาจะทำพบเธอเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสี่คนอยากสนิทกันจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากพาไปด้วยกันหมดไปแฟนมีตหรือว่าไปทำกิจกรรมที่แบบเกี่ยวกับภพเธอเรารู้สึกว่าเออเราอยากแบบไหนๆถ้าสมมติเราจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงอ่ะเราอยากพาไปทั้งสี่คนอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ ซึ่งขอชมพี่คิมเพิ่มนิดนึงครับผม คือพี่คิมจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก หมายถึงความ
แต่ร้องไห้แล้วนะ
วุฒิภาวะนะหมายถึงเฉพาะวุฒิภาวะวุฒิภาวะ
ไม่ ผู้ใหญ่ก็ร้องไห้ได
เออใช่วุฒิภาวะก็คือหมายถึงว่า
้
ผมรู้แหละว่าเขาก็เครียดเหมือนกับพวกเราทุกคนเหมือนกันแต่ว่าบางทีอะเขาอะก็จะรับบทเป็นนางปอบหมายถึงว่าเป็นคน
อันนี้เดี๋ยว
หมายถึงว่า
เดี๋ยวนางปอบนี่คือปอบ
นาง ปลอบปลอบปลอบ ก็คือ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่คือแบบว่าผมรู้แหละว่าจริงๆลึกๆก็พี่คิมก็เครียดเหมือนกันหรือว่ากดดันเหมือนกันแต่ว่า ในท้ายที่สุดก็คือพี่คิมก็คอยที่จะแบบ support น้องๆเสมอขอบคุณมากครับ
อ่า
ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันต้องเลิศแน่ๆ
โอ้ยจ้า
สาธุครับ
กดดัน
ก็คือน่าจะได้ดูปีนี้
ใช่ครับใช่
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
ฝาก
ให้อดทนรอกันนิดนึงอีกนิดเดียว
ใช่
เดี๋ยวเลย
ก็ฝากซีรีส์เรื่องภพเธอด้วยนะครับรับรองว่าเรื่องนี้พวกเราตั้งใจทำกันแบบสุดยอด production สุดยอดการแสดงสุดยอดไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดแล้วก็ทุกๆอย่างก็คือเราจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็ฝากด้วยครับภพเธอปีนี้แน่นอน
ครับ
2025 ครับผม
ครับ
ฝากพวกเธอด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เลิศมากนะ